เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ นี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆนะครับ คันนี้เป็น Civic Dimension ครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบๆนะครับ สีสันก็มีแตกมีร่อนบ้างครับ ส่วนใหญ่เป็นตรงกันชนนะครับ โดยรวมแล้วก็ไม่น่าเกลียดครับ ก็ยังดูเงาๆนะครับ เครื่องดีนะครับ แอร์เย็นขับทางไกลได้สบายๆ มีสีเก็บบ้างบางจุดเท่านั้นนะครับ ภายในก็สวยๆนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลด้วยครับ ราคานี้เจ้าของว่าพร้อมจบก็สามารถลดได้ด้วยนะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยครับ นัดดูรถกันได้เลยนะครับ หรือจะถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สายตรงเข้าไปได้ครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิม ล้อแม็กสวยด้วยนะครับคันนี้ ภายในครับเป็นเบาะกำมะหยี่ครับสวยๆ โอโถงน่านั่งนะครับ สวยสะอาดครับ เกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้าครับ ห้องเครื่องครับเดิมๆเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ